สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด วิธีจ่ายเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 จ่อได้ถึงคนละ 5,000 วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยว่าในตอนนี้ทางกระทรวงการคลังและกระทรวงแรงงานได้เริ่มมีการหารือแล้วเกี่ยวกับการเยียวยาให้กับผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 โดยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพิจารณารายละเอียดและเคาะวงเงินกันอยู่ทั้งนี้รูปแบบการจ่ายเงินคาดว่าอาจจะคล้ายโครงการเราชนะที่จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันโดยการจ่ายเยียวยาตามฐานข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมที่จะนำมาประยุกต์กับการจ่ายเงินของกระทรวงการคลังส่วนเรื่องการแจกเงินสดนั้นตอนนี้ยังไม่ทราบก่อนหน้านี้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเผยว่าผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมีทั้งหมดประมาณ 11 ล้านคนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ประมาณ 9,200,000 ถึง 9,500,000 คนโดยเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเยียวยาแต่ละคนด้วยเงินคนละ 4,000 ถึง 5,000 บาททยอยจ่ายเป็นสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาทโดยคิดจากมาตรฐานการช่วยเหลือของกระทรวงแรงงานก่อนหน้านี้เช่นอาจจะลดการส่งเงินประกันสังคมซึ่งผู้ที่จะได้รับมาตรการนี้จะต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นคือสัญชาติไทยมีรายได้ไม่เกิน 300,000 บาทต่อปีและมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทรวมทุกบัญชีทั้งนี้รูปแบบการจ่ายเงินคาดว่าอาจจะคล้ายโครงการเราชนะที่จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันโดยการจ่ายเยียวยาตามฐานข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมอาจจะเยียวยาแต่ละคนด้วยเงินคนละ 4,000 ถึง 5,000 บาททยอยจ่ายเป็นสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาทท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ